นี่ครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ครับ มาถึงแล้วครับ บรรยากาศหน้างานครับพี่น้องครับ โรงเรียนบ้านสงเปือยนี่ครับพี่น้องครับ เพิ่นให้เล่นหน้าโรงเรียน สนามหน้าโรงเรียนนะครับ โรงเรียนบ้านสงเปือย อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศหน้างานครับ บ่ได้เล่นอยู่ในวัดนะครับ เพราะว่าวัดมันแคบ เพิ่นให้มาเล่นอยู่หน้าโรงเรียนครับพี่น้องครับ ตอนนี้สาดเสื่อครับ เดี๋ยวเสี่ยบี้สิพาย่างเบิ่งครับ สาดเสื่อครับ หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย สถานที่แห่งนี้ครับ โรงเรียนบ้านสงเปือย โอ้ย อยู่ติดเขาพุ่นอีก โอ้ย ทางพุ่นปลูกยางพารามั้งทางพุ่นเนาะ นะครับ หลังเขาเลยนะครับ เนี่ย ทั้งพี่กับเขาครับพี่น้องครับ โรงเรียนอยู่ใต้เขาเลยครับ มาเบิ่งกันมื้อแลงครับ แฟนคลับ FC จะให้การตอบรับต้อนรับแบบใดยังไงครับ ณ ตอนเย็นนี่ครับ เฮาก็นั่งแวะนั่งกินข้าวครับ แวะนั่งกินข้าวอยู่ฝั่งตรงข้ามกับงานนี่นะครับ นี่ครับ ทีมงานเฮาครับ พวกยูทูบเบอร์ทำงานอีกแล้ว ยูทูบเบอร์ทำงานอีกแล้ว นี่ยังกันน่ะ
สิใส่ปลาร้าก็ได้ค่ะ
ข้าวปุ้นบ่ โอ้ ปาด มาติดตามมัน ให้กำลังใจเด้อครับ แฟนคลับ FC ผู้ที่รักในคาราวาน หรือว่าในวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ค่ำคืนนี้ครับ มาให้กำลังใจกันครับ เสี่ยบี้ก็บ่ค่อยสบายนะครับ อาจสิเว้าบ่ได้เต็มที่เต็มร้อยนะครับ เพราะว่าอาการนะครับ ไอแล้วก็เป็นหวัดนะครับ ยังบ่ทันหายครับพี่น้องครับ ก็เลยอาจสิเว้าบ่ได้เต็มร้อย บางเทื่อก็อาจสิมีไอผสมไปใส่ในคลิปนะครับ ก็ขอโทษขออภัยแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านเด้อ เดี๋ยวเสี่ยบี้สิพาย่างเบิ่งสาดเสื่อครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็มาแวะนั่งกินข้าวนะครับ อยู่หน้างานนี่ละครับ จะได้ โอ้ ก่อนหมู่เลยเนาะ เออ
มีมะกอกเลยด้วยจ้ะ ใส่มะกอก
อันนั้นเขาเอิ้นเมนูหยังกันนะ
ขนมจีนร้อนจ้ะ
ฮะ
ขนมจีนฮ้อน ข้าวปุ้นฮ้อน
ข้าวปุ้นฮ้อน
ภาษาเชียงคาน ข้าวปุ้นฮ้อน
ข้าวปุ้นฮ้อน โอ้ ข้าวปุ้นฮ้อน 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 อ๋อ เอากินหยังดีวะ เอาก๋วยเตี๋ยวหมู มาม่า สองห่อ เออ ครับ เอา นี่นะครับ ของโปรด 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 โอ้ย แซ่บปะล่ะ พอกันใส่
ฮะ
แซ่บปะ
ให้กูเรียกต่ออยู่
โอ้ แม่นอยู่ขนาด แม่นอยู่ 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 จักหน่อยมันก็ได้ไปเลียต่อแล้ว
เลียตีนบ่
มื้ออื่น มื้อฮื้อนี่มันก็ได้ มื้ออื่นนี่
กินหยัง
ติดนัดละตัว
ฮะ
ติดนัดละแม่นตัว
นัดหยัง
เลียต่อ
เออ แม่น แม่น
ฟ้าวเด้อ ฟ้าวเด้อ พี่ถ้ามีก็มีกับข้าวไปได้นี่ อันนี้มันขายหยังวะนี่ ลูกชิ้น หมูปิ้ง มียำนำบ่นี่
เกี๊ยวทอด อันนี้แหนมคลุกจ้ะ หมูปิ้ง ข้าวเหนียว แล้วก็หม่าล่า ลูกชิ้นทอด เกี๊ยวทอด
เอา จักคลิปละมื้อนี้ มันแม่นห้าคลิปละติ
ก็ตื่นพร้อมกันเนาะ
เออ เอา เดี๋ยวสิพาย่างเข้าไปข้างในครับ สิพาย่างไปเบิ่งสาดเสื่อครับ โอเคครับ ถึงแล้วครับ สถานที่หน้างานครับ ในวันนี้ครับ ในคืนนี้ครับผม พี่น้อง เล่นในโรงเรียนเลยครับ พี่น้องครับ เล่นในโรงเรียนเลยนะครับ มาแล้ว มาแล้ว พี่น้อง มาแล้ว โอ้ย ฮ้อนครับ โทรศัพท์ฮ้อน ถึงแล้วครับ นี่ครับ ปูสาดปูเสื่อกันนะครับ ได้ข่าวว่ามาปูกันตั้งแต่ตี 5 พุ้นนะ โอ้ สถานที่สมาคับแคบแท้เนาะ สนามโรงเรียนครับ พี่น้องครับ คับแคบแฮงมื้อแลงครับ ถ้าเปรียบก็ โอ้ ก็ใหญ่กว่าหมอชิตนิดนึงครับ นี่ครับ โอ้ย งานฟรีบ่เนาะ ย้านแต่ว่าพี่น้องสิบ่ได้เบิ่งกันเต็มที่นั่นแหละ เพราะว่ามันแคบครับพี่น้องครับ ได้ข่าวว่าหมอลำบ่ได้มาลงเป็น 10 ปีแล้วครับ สถานที่แห่งนี้หรือว่าบ้าน หมู่บ้านนี้ครับ เล่นในโรงเรียนครับพี่น้องครับ เนี่ยครับ เล่นในโรงเรียนเลยครับ สถานที่นี่ครับ ได้ข่าวว่า เบิ่งดู เบิ่งสาดเบิ่งเสื่อก่อนดู เบิ่งสาดเบิ่งเสื่อก่อน ป๊าด ห้ามย้าย ย้ายปรับสามลังยายป้าพุ้นแล้ว ห้ามย้ายว่าซั่น ยายป้าสิปรับเด้อสามลัง อันนี้หยังนี่ ไม่ตอน อิหยังเนาะ เบิ่ง โอ้ย สาดเสื่อแหม สุดยอดเลย ป๊าด นี่ อันนี้หยังนี่ อันนี้ โอ้โห พ่นสีไว้ อ่านบ่ออกแล้ว ห้ามย้ายแน่นอนเลย โอ้ นี่ปักหลักไว้แล้วบัดนี้ ปักหลักไว้ครับพี่น้องครับ โอ้ ปักหลักไว้เลย ย้ายก็บ่อยู่ โอ้ นี่ตอกก้างเลยครับพี่น้อง ตอกก้างเลยนี่ ตอกบ่ให้ย้าย ย้ายบ่ได้ ตอกตาชั่งมาเลยนี่ครับพี่น้องครับ <laughs> สุดยอดดีๆ มารอติดตามครับ ค่ำคืนนี้ โอ้ อันนี้ตอกยาวเลย มารอติดตามแล้วกันครับ ค่ำคืนนี้ครับ ว่าสถานที่แห่งนี้สิจุคนได้หลายปานใดครับ แล้วก็สถานที่แห่งนี้ครับพี่น้องครับ สถานที่แห่งนี้ครับ พี่น้องสิหลายขนาดไหน คนสิหลายบ่นะครับ โอ้ยเนาะ สงสารพี่น้องเด้ สงสารแฟนคลับ FC เด้ ผู้ใดก็อยากเบิ่งสาวน้อยละชั่วโมงนี้ แต่ว่าสถานที่ครับ รองรับแฟนคลับ FC ได้ประมาณหนึ่งครับ รองรับได้ส่ำนี้ครับ แต่ว่าเพิ่นสิว่าจั่งใดกันก็มาว่าครับ สิเข้าเบิ่งมันเครื่อง สิเข้าเบิ่งได้บ่จั่งซี้นะ อันตราย พื้นที่ก่อสร้าง โอ้ มีพื้นที่ก่อสร้างของโรงเรียนอีก เอา อัปเดตสถานที่ให้พี่น้องเบิ่งแล้วครับ ว่าพื้นที่เป็นแบบใดนะครับ ร้านค้าร้านขายนะครับ สิแบบใดนะครับ เปีย อยู่ใต้ภูพร้อม มื้อแลงมารอชมอากาศนำนะครับ ว่าสิเย็นแบบใด หนาวจั่งใดนะครับ อยู่เมืองเลยครับพี่น้องครับ เอา
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ